สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาจุดไฟในบ้านนะคะ เตาผิงในบ้านนะคะ นี่นะคะ คุณพ่อนะคะ คุณปีเตอร์ก็เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจุดกัน ดูซิจะสำเร็จหรือเปล่าวันนี้ เป็นเตาผิงในบ้านนะคะ แต่ว่าพอจุดเสร็จแล้วนะคะ พอมันเป็นถ่านนะคะ ทุกคนก็จะสามารถย่างไส้กรอกนะคะ กินได้นะคะ ที่จริงก็อยากจะเอาข้าวเหนียวมาปิ้งนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะ แล้วก็ตอนเย็นแล้วเราก็เลยจะกินกันนะคะ เป็นพวกไส้กรอกนะคะ นี่ เป็นเตาแบบนี้ เอ๊ะ จะได้ผลหรือเปล่านะวันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าลักษณะเตาเป็นยังไง นี่นะคะ เตาผิงในบ้านค่ะ ช่วงหน้าหนาว พอเราจุดไฟนะคะ ควันนะคะก็จะขึ้นตามท่อเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ในบ้านนะคะก็อุ่น แล้วก็สามารถย่างไส้กรอกได้ด้วยค่ะทุกคน นะคะ ไฟก็ลุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ในบ้านก็จะอุ่นเลยค่ะ ก็จะขึ้นไปนะคะ ตามท่อ ควันนะคะก็ขึ้นไปตามปล่องไฟนั่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจุดไปนะคะ ก็จะใส่ฟืนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนใส่ฟืนไปเรื่อยๆ พอได้ที่แล้วถึงจะย่างไส้กรอกค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ มาทานไส้กรอกด้วยกันนะคะ มาย่างไส้กรอกในเตาผิงในบ้านค่ะทุกคน ช่วงระหว่างที่รอไฟนะคะ ที่จะได้ที่นะคะ ที่จะพอย่างได้นะคะ เราก็จะมาเตรียมไส้กรอกเนี่ยค่ะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะตะแกรงนะ ตะแกรงตรงนี้นะคะ ก็จะพอไฟได้ที่ก็จะเอาเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ว่าจะย่างออกมาจะไหม้หรือจะโอเคไหมนะคะ นี่นะคะก็จะเอาตะแกรงเข้านะคะ ในเตาผิงนะคะ จะเริ่มย่างไส้กรอกค่ะ โอ้โอ้โอ้ได้ไหมได้ไหมนะคะ จะเอาไส้กรอกบราดวูดนะคะเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็กลับด้านไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าไฟแรงนะคะเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน เนี่ยแป๊บเดียวก็ได้ละ <laughs> เซวิล่านะคะก็จะเอาเข้าไปด้วยเลย Make fat
No, it's no space. Let us fall down. I'm scared.
no space อ่ะโอเค
Still very, very hot.
ดูสิคะแป๊บเดียว
I put in.
<laughs> แป๊บเดียวจะได้แล้วด้านหนึ่ง ต้องรีบเอาออกมาก่อนเดี๋ยวไหม้ซะก่อน นี่นะคะเมื่อกี้ที่เอาออกมาอันหนึ่งนะคะแป๊บเดียวเองค่ะเนี่ย ได้แล้ว <laughs> กินได้แล้วค่ะเกือบไหม้มันร้อนนะคะแต่กำลังพอดีเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะจะให้ดูว่าข้างในนี่เป็นยังไง เนี่ย <laughs> นี่นะคะผลงานการย่างเกือบไหม้ค่ะทุกคน <laughs> มาทานด้วยกันนะคะ นี่นะคะและกินก็จะกินไส้กรอกค่ะกับน้ำจิ้มไก่ค่ะแล้วก็แตงกวาเนี่ยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะมื้อเย็น นี่นะคะแล้วจะขอใช้มือนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ค่ะแล้วก็ แตงกวาค่ะ นี่นะคะปีเตอร์กินไส้กรอกนะคะเซวิลาดอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยอะไรกินก่อนใส่ปากง่ำๆก่อน <laughs> อร่อยไหมอย่างนี้ไหมโอเคอร่อยค่ะ
<laughs>
โอเคสำหรับมื้อเย็นนะคะก็สำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะมื้อเล็กๆนะคะก็จบกันไปแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>